สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ควรจะมีในการซ่อมนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆสมาชิก บางท่านนะครับ บอกว่า อยากจะให้รีวิว สำหรับช่างมือใหม่หรือว่าผู้ที่เริ่มต้นนะครับ หรือว่าผู้ที่ซ่อมมาเบื้องต้นแล้วล่ะนะครับ ว่าควรจะมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมเอามาวางไว้เนี่ยก็เป็นส่วนที่ผมสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีบางส่วนที่จำเป็นใช้บางส่วนที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง แต่ว่า ถ้าเรามีมันก็ดีนะครับ จะทำให้งานเรามีความละเอียด แล้วก็มีความ เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมก็ไม่ได้เปิดร้าน รับจ็อบ ทำงานเป็นงานอดิเรกนะครับ ก็ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานนะครับ ตั้งแต่ประมาณสัก 6 โมงเย็นนะครับ จนถึง 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่มอะไรประมาณนี้ ก็ไม่ได้มีเวลาซ่อม อย่างที่ผมบอกนะครับคำว่ามืออาชีพสำหรับผมนี่ผมก็ไม่ได้เปิดร้านอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยไม่ได้เรียกว่าตัวเองเป็นมืออาชีพอะไรนะครับ แต่ก็ซ่อมมานานไหมซ่อมมานานครับ ตั้งแต่เรียนจบปวช ปวส มาก็ 10 กว่าปี 20 ปี หลายปีแล้วครับ ความเก่งกาจสามารถก็ได้เท่าที่เห็นนี่แหละครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็ วันนี้ก็ชั่งใจอยู่ว่าจะทำคลิปนี้ดีไหมเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพจะมาแนะนำอะไรที่ถูกถูกผิดผิดก็จะ ลำบากใจนะครับ แต่ก็เอาเท่าที่ตัวเองใช้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆถ้าคนไหน ใช้ที่ดีกว่าอะไรที่ดีกว่าก็แนะนำกันมานะครับ แต่วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องมีนะครับ ถ้าเราจะซ่อมพวกงานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ก็คือ ตัวที่ 1 ก็คือ มิเตอร์ครับมิเตอร์เลยนะ มิเตอร์เนี่ยมีทั้งดิจิตอลแล้วก็เข็มนะครับ แต่ว่าถ้าให้เลือกก่อน ถ้าสมัยที่ผมเรียนใหม่ๆเนี่ยดิจิตอลนี่มันไม่ต่ำกว่าโอ้ตัวหนึ่งมันก็หลายพันหลายหมื่นอยู่นะครับ แต่ทุกวันนี้มันมีหลายยี่ห้อ หลักร้อยหลักพันก็มีนะครับ ก็พันต้นๆอะไรประมาณนี้700-800เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับ แต่ว่าสิ่งที่ควรจะมีอันดับแรกเนี่ยคือผมขอแนะนำเป็นมิเตอร์เข็มนะครับ มิเตอร์เข็มเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันจะสามารถ วัดอุปกรณ์ อย่างไมโครเวฟเนี่ยไมโครเวฟนี่เราวัดได้หมดเลยนะครับ เราวัดได้หมด ถ้าเราจะซ่อมไมโครเวฟเนี่ยแต่ถ้าใช้ดิจิตอลเนี่ยมันก็จะลำบากหน่อย บางทีมันก็วัดไอตัวไดโอดไม่ได้ แต่ก็สามารถใช้ถ่าน 9 โวลต์มาทำได้นะครับ มาวัดได้ แต่ถ้าให้ผมเลือกระหว่างดิจิตอลกับเข็มเนี่ยในเบื้องต้นผมก็คงจะเลือกเข็มไปก่อนนะครับ ก็มีตังค์แล้วค่อยซื้อนะครับ หรือว่าจะซื้อครั้งเดียวก็ได้นะครับ ส่วนยี่ห้อนั้นผมไม่ซีเรียสกับยี่ห้อนะครับ เพื่อนๆก็ใช้กำลังตามกำลังเงินนะครับ คุณภาพมาตรฐานเขาคงก็จะทั่วๆไปก็มีมาตรฐานด้วยกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะใช้ทนใช้ดีอะไรต่างๆนั้นก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ ผมก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้ ก็ประมาณ น่าจะ 1,400 1,500 ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะ ส่วนดิจิตอลเนี่ยก็ ซื้อทีหลังนะครับตัวนี้ก็แพงอยู่นะครับ ก็ตอนนั้นซื้อสัก 9,000 ได้มั้ง 8-9,000 นะครับประมาณนี้นะ ไม่ได้มาโฆษณาราคายี่ห้ออะไรนะครับแต่ว่าถ้าใครมีกำลังตังนะครับกำลังเงินเนี่ย ก็อยากจะให้ซื้อของที่มันยี่ห้อไปเลยนะครับ จะมือใหม่มือเก่าอะไรต่างๆนะครับ ก็ซื้อแล้วมันก็จะคุ้มนะครับอันนี้ก็ใช้มานานนะครับ ก็วัดดีนะครับวัดถูกวัดผิดมันก็ไม่ระเบิดนะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ได้วัดผิดอะไรนะครับแต่ตัวนี้วัดผิดนิดๆหน่อยๆนะครับ R คูณ 1เนี่ยไปวัดไฟมันก็ตุ้มตุ้มมันก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็มีฟิวมีอะไรอยู่นะครับอันนี้ประจำถ้าเราวัดแล้วมันก็ต้องมีพลาดบ้างนะครับ แต่ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ต่อมานะครับอันดับที่2นะครับ น่าจะเป็นหัวแรงนะครับ น่าจะเป็นหัวแรงนะสังเกตหัวแรงเนี่ยผมทำไมมีเยอะนะครับเนี่ยผมก็มีหลายขนาดหลายไซส์นะครับ แล้วก็ซื้อมายังไม่ได้ใช้ก็มีเนี่ยยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับเห็นแล้วก็ชอบนะครับเป็นหัวคาร์บอน ก็หัวแรงเนี่ยโดยพื้นฐานทุกคนต้องมีนะครับถ้าไม่มีมันก็คงซ่อมไม่ได้ กับมิเตอร์นะครับ หัวแรงเนี่ยผมแนะนำนะครับผมแนะนำว่าเลือกยี่ห้อที่มันดีๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหัวแรงยี่ห้อไม่ดีเนี่ยผมไปซื้อแล้วนะครับงานหนึ่งเนี่ยยังบัตรกียังไม่เสร็จนะครับไอเนี่ยเรียบร้อยไปก่อนแล้วไอหัวเนี่ย แล้วก็พังนะครับ อันนี้มีสองยี่ห้อนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ผมไม่บอกยี่ห้อนะ GOOT อะไรนี่แหละยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้นะ ผมใช้ยี่ห้อนี้ กับทั่วไปเพื่อนๆเห็นอยู่แล้วว่ายี่ห้ออะไรตรงนี้นะครับเนี่ยยี่ห้อนี้ อันนี้จะทน อันนี้ราคาประมาณน่าจะ650เนาะ ตอนที่ผมซื้อนี่มัน950แต่ตอนนี้ผมซื้อมาใหม่650แล้วก็ทำไมต้องซื้อหลายตัวนะครับมันก็จะมีปลายหัวแรงเพื่อนๆดูนะครับปลายหัวแรง อันนี้ปลายอย่างแหลมเลยนะครับเอาไว้บัตรกรี AC ที่มันตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ปลายตัดปลายทู่เนาะเขาเรียกปลายตัดหรือปลายทู่อันนี้ก็ใช้ดีนะครับให้ความร้อนที่สูงนะครับปลายมันจะต่างหากครับอันนี้ก็ ปลายเปลี่ยนใหม่นะครับถ้าหัวแรงที่มาจากตัวนี้เลยนะครับถ้าซื้อมาใหม่ๆเนี่ยปลายมันจะไม่ใช่ปลายแบบนี้ มันจะเป็นปลายโตๆหน่อยมาตรฐานเขาจะปลายประมาณอย่างนี้นะครับนี่นะประมาณนี้นะ ก็ต้องเปลี่ยนปลายนะครับเปลี่ยนไปผมก็ขี้เกียจเปลี่ยนมากผมก็ซื้อมาเลยนะครับ ชอบด้วยสะสมด้วยเป็นการส่วนตัวนะครับประมาณนี้นะ หัวแรงก็ต้องมีนะ ส่วนตัวนี้มันเป็นหัวแรงที่ติดมากับตัวเครื่องเป่านะครับโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อไปสิ่งที่ต้องมีก็คือตะกั่วครับ ตะกั่วนี่ก็มี3ไซส์นะครับ มีไซส์มาตรฐานทั่วไป ตัวนี้ถ้าเราไปซื้อเนี่ยเราก็ซื้อไอ้พวกนี้นะครับแต่ก่อนซื้อแบบนี้นะครับทุกวันนี้มันก็มีขนาดที่ต้องเล็กลงเพราะว่า IC แล้วว่าบางตัวมันก็เล็กลงนะครับมันก็จำเป็นต้องใช้เนี่ยขนาดมันก็ต่างกันไปนะครับ เนี่ยประมาณนี้ เพื่อนๆก็เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับ อ่ะ ลำดับต่อไปนะครับ1 2 3 4ละ5ครับ5สิ่งที่ทุกคนมองข้าม ตัวนี้เลยครับไอตัวทำความสะอาดหัวแรงครับไอตัวนี้นะเนี่ย มันจะเป็นฝอยขัดหม้อก็ได้ฝอยนะครับไม่ใช่ฝอยขัดหม้อนะไอฝอยอย่างนี้แหละครับเขาจะมีขายของเขาต่างหากเลย แล้วก็เป็นฟองน้ำก็มีฟองน้ำก้อนสีเหลืองๆนะครับใส่น้ำเข้าไปมันก็จะนิ่มขึ้นและ ใช้เช็ดได้ ควรจะมีนะครับเพื่อนๆผมแนะนำว่าควรจะมีเพราะว่าบัดกรีไปเรื่อยๆเนี่ยสังเกตหัวแรงของผมผมไม่ได้ใช้ทำอะไรนะ หัวแรงมันจะมีความเงางามอยู่นะครับเนี่ยนะครับนี่เลยนะ อันนี้เป็นหัวแรงที่ดีนะครับที่ดีนะ แต่อันนี้ใช้นานแล้วเห็นไหมมันต่างกันนะครับ เนี่ย ก็ ทำความสะอาดหัวแรงครับ ต้องใช้นะครับต้องมีนะครับราคามันไม่แพงมาก มันหลักร้อยนะครับ100-200นี่แหละหรือเพื่อนๆจะใช้ฟองน้ำก็ได้แล้วแต่ควรจะมีนะครับ ผมขอให้เพื่อนๆแนะนำว่าควรจะมีเวลาบัดกรีมางานเราจะได้ไม่เละปริ้นมันจะได้ไม่เละนะครับปริ้นจะเละเหมือนกับตัวนี้นะครับตัวนี้ ผมกำลังซ่อมให้เพื่อนๆสมาชิกอยู่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ฝีมือผมนะ เพื่อนก็ทำมาผมเพิ่งบัดกรีไปเมื่อคืนเนี่ยเพิ่งเก็บงานอะไรให้เขานะครับ อันนี้เอาออกไม่เป็น ไม่ว่าเอาออกไม่เป็นนะทุกวันนี้ผมก็ทำเละเหมือนกันแต่ว่าถ้าหัวแรงไม่สะอาดหัวแรงไม่ดีตัวจะเละเลยครับ จะเละมากเลย อันนี้ผมซ่อมไม่รู้จะซ่อมได้ไหมรุ่นนี้นะครับถ้าเผื่อเจ้าของดูอยู่ก็ กำลังทำอยู่นะครับกำลังทำอยู่ กำลังพยายามสุดๆแล้ว ต่อมาสิ่งที่เรา ไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยใช้นะครับ อันนี้ครับจะเรียกว่าฟลักหรือว่าน้ำยาผสานนะ ผมก็ลองซื้อมาเฉย2ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้นะก็ใช้ดี2ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ใช้ดีนะครับยี่ห้อนี้ไม่มีกลิ่นครับ ไม่มีกลิ่น ยี่ห้อนี้มีกลิ่นนะครับแต่ก็ใช้ดีอยู่ มันก็จะต่างกับไอ้ฝาเหลืองๆแดงๆนะครับ บางตัวเนี่ย มันจำเป็นนะครับเพื่อนๆมันจำเป็นจะต้องซื้อของผมเรียกว่าของแพงนะกัน ผมไม่แน่ใจว่ามันแพงขนาดไหนมันมีดีกว่านี้ไหมแต่ว่าผมก็ใช้อย่างนี้แหละ แต่ผมเทียบกับอันละ10 บาท15 บาทนะครับ มันก็ต่างกันเยอะถ้าตัวนี้นะครับถ้าตัวนี้นะมันเป็นฟลักมันเป็นน้ำยาประสานนะครับมันจะช่วยเร่งลดอุณหภูมินะครับอุณหภูมิของอะไร ของไอ้ตัว IC พวกนี้ถ้าเราแปะเข้ามานะครับเวลาเราบัดกรีเวลาเราใช้ hot air เป่าเนี่ยมันจะทำให้เดือดแล้วก็เร็วขึ้นแล้วความอีกสามารถหนึ่งก็คือมันจะเคลือบปริ้นด้วยมันจะทำให้เงางามเคลือบปริ้นนะครับ ดีกว่าที่เราใช้หัวแรงธรรมดาแล้วไม่มีไอ้ตัวนี้ด้วยหนักเข้าไปอีกนะครับหัวแรงใช้ไปนี่มันจะดำสกปรกเราต้องทำความสะอาดมัน แล้วก็ส่วนมากเห็นนะครับเห็นเอาไว้นี่นะ เปิดฝาออกมันจะเป็นฝาเหลืองฝาแดงนะครับผมก็ทำสมัยก่อน แล้วเอานี่จิ้มลงไปเลย ควันขึ้นหัวแรงมันสะอาด จริงๆเขาไม่ใช้ล้างหัวแรงอย่างนี้นะครับเขาจะใช้ล้างเขาจะใช้แปะที่ปิ้นแล้วก็บัดกรีไปให้มันสะอาดมากขึ้นนะครับถ้าจะทำความสะอาดก็คือใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้หรือใช้ไอ้ฟองน้ำ นะครับถ้าใช้ผ้าได้ไหมใช้ผ้าก็ได้แต่ผ้ามันก็ต้องเปียกแล้วก็มันก็จะลดอุณหภูมิตรงนี้ลงไปอีก ไอ้พวกนั้นมันจะใช้ได้ดีกว่าออกแบบมาสำหรับเขานะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับสิ่งที่เพื่อนๆละเลยนะครับ ละเลยนะครับจะเก่าจะใหม่ผมก็ไม่รู้ล่ะละเลยกัน คืองานเรามันมีความละเอียดมากขึ้นมันก็จำเป็นที่ต้องใช้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้ไม่ดีเท่าไหร่ มันจะไม่ละเอียดมากนะครับแต่ก็ แพงอยู่100 กว่าบาทนะครับไอ้ตัวนี้ก็โอเคซื้อมาลองใช้ดูนะครับ ผมเป็นช่างมาตั้งหลายปีแล้วล่ะแต่ผมก็เพิ่งได้มาใช้ช่วงหลังๆนี่แหละมันก็โอเคมันดีนะครับถ้ามันไม่ดีเขาคงไม่ทำมาก็ใช้แล้วมันดีมากนะครับ เนี่ยตัวนี้ของแพงครับ ของแพง มันจะละเอียดมาก แพงมากจนเสียดายใช้ครับแต่ก็คงต้องใช้แล้วเพราะว่าตัวนี้มันเละละความละเอียดมันต่างกันนะครับ อันนี้ยี่ห้อของยี่ห้อนี้นะครับของยี่ห้อนี้ เขาซื้อมามันมี2ก้อน อีกก้อนหนึ่งก็แบ่งกับน้องๆเขาใช้นะครับ อ้าวต่อไปสิ่งที่ควรจะมี ที่คนอื่นละเลยกัน นี่เลยครับ ลวดซับตะกั่ว ใช้ดีมากนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวดูดตะกั่ว ผมก็ลืมไปนะครับตัวดูดตะกั่วกับลวดซับตะกั่วมันก็จัดอยู่ในประเภทเดียวกันนะครับ บางทีดูดตะกั่วแล้วมันดูดไม่ได้มันดูดไม่หมดใช้ลวดซับตะกั่วซับงานนะครับ ละเอียดแล้วก็ดีมาก ดีมาก ปิ้นจะไม่หลุดจะไม่ร่อนจะไม่ขาดอะไรเลยนะครับเวลาเราทำบัตรกรีเนี่ยเรามันเลอะนะครับเนี่ยมันเลอะอย่างเงี้ยเลอะระหว่างขาอย่างเงี้ยใช้ลวดครับซับลงไปแปะลงไปหัวแรงแปะลงไปนะครับแล้วมันก็จะดูดติดอย่างนี้เลยนะครับดูดติดอย่างนี้เลยนะ ต้องซื้อมาใช้นะครับแล้วยี่ห้อที่แนะนำ มันจำเป็นละครับต้องแนะนำยี่ห้อที่ผมใช้ดียี่ห้ออื่นผมก็ไม่ใช้ ยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อนี้นะ ดูดปั๊บมันจะวิ่งปื๊ดขึ้นมาเลยครับ ยี่ห้อไม่ดีเนี่ย ดูดปั๊บมันก็ติดที่ปริ้นขาดไปอีกครับ เนี่ย ลองดูนะครับ หาใช้นะ มันไม่แพงมากนะครับ 40 บาท 50 บาท อะไรประมาณนี้นะ ถ้าม้วนใหญ่เนี่ยก็เป็นร้อยก็ต้องใช้นะครับเพื่อนๆ เพื่อความ มาตรฐานแล้วก็คุณภาพงานของเรานะครับ แล้วก็ตัวดูดตะกั่วนะครับ ก็จะมี 2 ยี่ห้อ ยี่ห้อเดิมนี่แหละ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อของตัวนี้นะครับ ไอ้สีน้ำเงินนี่ยี่ห้อของตัวนี้ ไอ้สีขาวก็เป็นยี่ห้อของตัวนี้นะครับ ก็ใช้ดีทั้งคู่นะครับ ใช้ดีทั้งคู่ ก็เผอิญอยากเปลี่ยนอยากใช้อยากลองดูนะครับ ใช้มาหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว มันก็ไม่พังไม่อะไร การบำรุงรักษาก็ค่อยว่ากันไปในคลิปต่อๆไปนะครับ ตัวนี้อีกที่ควรจะต้องมี ปลั๊กกันระเบิดครับ ปลั๊กกันระเบิด ตัวนี้เพื่อนๆจำเป็นต้องมี ถามว่าต้องทำไหม ไม่ทำก็ได้ แต่ใช้หลอดไฟทำแทนก็ได้ ถ้าใครมีตังก็ทำให้มันสวยงาม ใช้อะไรก็ใช้กันไปนะครับ ตัวนี้ผมก็มีเบรกเกอร์2ตัว แต่เวลาช็อตระเบิดอะไรมานี่มันไม่ตัดครับ ผมก็เลยเพิ่ม เบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นมา เบรกเกอร์ตัวนี้ 6 แอมป์ครับ 5-6 แอมป์เป็น ABB ตั้งแต่ไฟเข้ามาเลยครับ ถ้าเกิดอะไรช็อตอะไรตัด ตู้มอะไรเนี่ย ตัวนี้ตัดเลยครับ ตัดตึ๊กเรียบร้อยเลย ทำไมต้องใช้ เพราะว่าที่ผมใช้ห้องทำงานผมตรงเนี้ย พอมันตัดปั๊บมันก็ไปทิปเบรกเกอร์ใหญ่ครับ มันไปเปิดไม่ได้ ลองห้องเขาล็อกไว้ก็เลยต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้ตัดเร็วกว่าครับ ประมาณ 5 แอมป์ ตัวไหนที่จะจำเป็นต่อไปนะครับ ตัวนี้ ทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์เอาไว้ใช้ล้างปริ้นนะครับ ล้างแผ่นวงจรพิมพ์ของเรา แล้วก็เครื่องมือเล็กๆน้อยๆครับ พวกนี้นะครับ พวกปากคีบเนี่ย พวกปากคีบนี่ก็จำเป็นใช้นะครับ 50 60 100 ก็ใช้ไปนะครับ แล้วก็ครีมตัด ครีมตัดนี่ก็จำเป็นครับ ตรงนี้ผมจะซื้อใหม่ละ ปากมันไม่ได้ละ ถ้าใครไม่มีครีมตัดก็ใช้กรรไกรตัดขานะครับ แต่ครีมตัดนี่มันจำเป็นใช้มาก ถ้าเกิดเพื่อนๆได้บัตรกรี IC นะครับ อย่างงานซ่อม ที่เกี่ยวกับเครื่องเชื่อมนะครับ มันจะเป็นบอร์ดแผงตั้งลักษณะนี้นะครับ มันจะเป็นแผงตั้งแล้วเราบัตรกรี IC ไม่ได้ เราก็ตัดขา ไอ้ตัวเนี้ย ไม่ไหวครับ ตัดแล้วมันเยินมากนะครับ เราก็ตัดขา ถ้าตัวดีๆตัดเสร็จแล้วดึง IC ออก แล้วค่อยบัตรกรีออก ดึงขามันออกมันจะง่ายนะครับ มันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องมีนะครับ ควรจะต้องมี แล้วต่อมาก็จะเป็น hot air นะครับ ไอตัวเครื่องเป่านะ ไอตัวเครื่องเป่าผมยกมาให้เพื่อนดูไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะ ไอตัว hot air ตัวนี้นะครับ hot air เนี่ยก็ถ้าทำงานมาอีกหนึ่งระดับเนี่ยถ้าเกิดมันได้ทำ IC ได้อะไรต่างๆมันก็จำเป็นต้องมีนะครับ เพื่อนๆ จะซื้อเลยหรือไม่ซื้อเลยก็อยู่ที่การใช้งานของเพื่อนๆนะครับนานๆผมก็ใช้บ้างนะครับแต่ว่าผมก็ใช้หัวแรงเป็นหลักนะครับมาคุยกันต่อนะครับถ้ามี hot air แล้ว เวลาเป่าก็ต้องมีตัวพวกฟิล์มพวกนี้กันความร้อนอีกนะครับ มันก็จะมาคู่กันแล้วก็ต้องใช้ไอตัวฟลักตัวพวกนี้นะ เพื่อนๆก็ศึกษาดูนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัว ซิลิโคนนะครับผมก็ซื้อตัวใหญ่มาเลยโอ้ยแพงมากเลยนะครับสำหรับผมเนี่ย ตัวนี้ต้องเนี่ยครับ นี่เลยนะแต่ใช้ทนนะครับใช้นานนะครับใช้นานดีกว่าไปซื้อหลอดละ10 กว่าบาท อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆนะว่าจะใช้ของที่มันราคาแพงราคาถูกมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าสิ่งที่มันควรจะมีนะครับสิ่งที่มันควรจะมี ตอนแรกๆผมก็ใช้ตัวละ10 บาท20 บาทเป็นหลอดนะครับเป็นหลอดแต่ว่าก็วันนั้นก็กัดฟันซื้อแล้วกันเพราะว่ามันคงได้ใช้อีกนานอะไรประมาณนี้แล้วเขาบอกว่ามันก็ดีอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆก็ศึกษาเอานะครับลองชั่งใจดูนะครับ แล้วก็ตัวที่จำเป็นอยู่นะครับจำเป็นนะอันนี้คือแหล่งจ่ายไฟครับผมก็ซื้ออยู่ที่ผ่านเน็ตนี่แหละ 2,000 กว่าบาท 2,000 ถ้วนเนาะตัวนั้นตอนนั้นนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆเลือกหาได้ตามความ เหมาะสมนะครับ ควรจะต้อง 10 แอมป์ถ้าจะซื้อนะควรจะต้อง 10 แอมป์นะครับแล้วตัวนี้มันจะหาตัวระเบิดตัวช็อต ในวงจรได้ก็คือเรากระแทกไฟเข้าไปนะครับมันจะมีระบบการป้องกันแล้วมันจะไม่ตัดอะไรประมาณนี้นะครับหรือถ้าเราซ่อมวงจรที่มันตัดเนี่ยมันจะไม่ระเบิดนะครับแต่ถ้าเราอยากหาตัวช็อตตัวเสียเราก็ปล่อยไฟเข้าไปแล้วก็ปล่อยกระแสให้สูงขึ้นมันก็จะร้อนแล้วก็ทำงานได้นะครับ ก็ได้นำเสนอเพื่อนๆไปหลายคลิปแล้วนะครับถามว่าจำเป็นไหม ก็จำเป็นครับถ้าซ่อมเครื่องเชื่อมหรือว่าบอร์ดอะไรต่างๆที่เราต้องจ่ายไฟทดลองดูก่อนว่ามันใช้ไฟได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าต้องใช้ตัวนี้เป็นประจำอยู่นะครับ ก็ ศึกษาดูนะครับเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับ แล้วก็ปากคีบครับปากคีบนี่ก็มีขายนะแต่ว่าผมก็ทำของผมเองนะครับก็ไปซื้อมาแล้วก็ทำนะครับ ก็จำเป็นเนาะสำหรับผมมันจำเป็นเพราะว่าใช้ทำคลิปทำอะไรเนี่ยบางทีมือมันมือเดียวมันใช้อะไรไม่ได้ก็ต้องคีบต้องใช้ปากคีบไปนะครับ ก็โอเคครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ ส่วน อรรถประโยชน์ต่างๆนะครับไอ้พวกแว่นขยายลักษณะอย่างนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะใช้มากใช้น้อยนะครับแต่ก็สรุปแล้วสิ่งที่ควรจะต้องมีคือ1มิเตอร์จะเข็มจะดิจิตอลถ้าเลือกไม่ได้อะไรจริงๆก็ขอให้เป็นเข็มก่อนนะครับแล้วมีตังค์ค่อยซื้อดิจิตอลนะครับ ถ้าจะซื้อถูกซื้อแพงก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่หัดซ่อมเลยจริงๆเนี่ย ถ้าคิดว่าจะซ่อมไปนานๆแล้วตัวเองยังไม่เก่งอะไรมากนี่ก็ใช้ถูกๆไปก่อนระเบิดมาพังมาจะได้ไม่เสียใจนะครับไม่เสียตังค์ด้วย ถ้าเก่งแล้วเนี่ยเริ่มชำนาญเริ่มมากขึ้นแล้วเริ่มรู้ว่าวัดตรงไหนมันจะระเบิดไม่ระเบิดนะครับ ก็ปรับขึ้นมานะครับ ตัวเราจะเป็นคนบอกเองนะครับว่าเราควรจะซื้อของระดับไหนแล้วก็ความสามารถแล้วก็ระยะเวลาเดี๋ยวมันจะค่อยๆบอกตัวเองขึ้นมานะครับว่ามันสมควรที่ต้องมีนะครับ อ๋อตัวสุดท้ายลืมเลยครับ ตัวนี้นะครับของชิ้นใหญ่เลยนะ อันนี้ก็สโคปถามว่าจำเป็นไหม สำหรับผมตอนนี้มันจำเป็นนะเพราะว่าถ้าผมซ่อมเครื่องเชื่อมซ่อมอะไรที่ต้องวัดสัญญาณอะไรต่างๆนี่มันก็จำเป็นแต่ถ้าเพื่อนๆที่หัดซ่อมใหม่ๆเนี่ย มีตังค์ไม่ว่าครับมีตังค์ไม่ว่าซื้อมาเลยก็ไม่ว่านะครับแต่ซื้อมาแล้วระวังนะครับระวังจะน้ำตาตกในอย่างผมนะครับผมซื้อมาเนี่ยปีแรกผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไปเห็นเขาทำอยู่ใน YouTube โอ้ยมันเท่มากเขาไล่วงจรเขาหาวงจรเขาอะไรต่างๆเขาใช้สโคปโอ้มันเท่มากเลยครับผมก็ซื้อมาเลยครับ ขโมยเงินภรรยาที่บ้านซื้อมานะครับ ซื้อมาเสร็จ1 ปีครับ ทำอะไรไม่ได้ซ่อมไม่ได้ก็ต้องใช้มิเตอร์ใช้ไอ้พวกเข็มนี่เหมือนเดิมนะครับเนี่ยใช้พวกนี้เหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่รู้ครับเราใช้ไม่เป็นถามว่าใช้ไม่เป็นคืออะไรใช้ไม่เป็นไม่ใช่ว่าเราปรับปุ่มมันนี้โน่นนี่นั่นไม่ได้นะครับเราปรับเป็นหมดเราย่อขยายเราทำอะไรเป็นหมดแต่เราไม่รู้ลูกคลื่นที่มันออกมาตรงนี้นะครับมันแปลสัญญาณว่าอะไรมันแปลผลแล้วว่าอะไรนะครับ มันเป็นอะไรนะครับเนี่ยคำว่าใช้ไม่ได้ของผมเพราะฉะนั้นผมก็จริงๆก็อยากจะทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งานอยู่นะครับแต่เพื่อนๆถามผมมาเยอะเหมือนกันว่าสอนใช้สโคปหน่อยสอนใช้งานหน่อย ไอ้สอนใช้งานนี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้มันเป็นอย่างเงี้ยมันสอนไม่ยาก มันคุยกันไม่ยากคุยกันไม่ถึง5 นาทีนะครับสโคปจริงๆมันใช้แค่ 2-3 ปุ่มมันก็รู้เรื่องแล้ว แต่การแปลผลนะครับมันยากเรื่องการแปลผลว่าลูกคลื่นนี้มันใช้ได้หรือไม่ได้ตรงนั้นแหละที่ผมสอนไม่ได้จริงๆที่ผมคุยพูดยากนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับสโคปสักทีนะครับก็เดี๋ยวหาโอกาสทำนะครับ ถ้าเพื่อนๆเรียกร้องมาก็เดี๋ยวจัดให้นะครับเอาไว้ก่อนนะครับสโคปนี่มันก็เป็นเครื่องมือชั้นสูงเนาะเอามาอีกรอบนึงแล้วกัน มันเป็นเครื่องมือชั้นสูงในการวิเคราะห์รูปคลื่นสัญญาณนะครับถ้าใช้เป็นใช้ถูกเนี่ยมันก็ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้เรา มีคุณภาพในงานมากขึ้นนะครับแต่ถามว่ามิเตอร์ได้ไหมมิเตอร์ก็เอาอยู่ครับช่างเก่งๆหลายท่านนี่ก็ใช้มิเตอร์กันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ scope แต่ที่ผมใช้นี่ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆศึกษา หลักการศึกษาวิธีการทฤษฎีแล้วก็บวกปฏิบัติกันไปนะครับแล้วก็ศึกษาตัวเองด้วยตัวเองก็ทำบันทึก ถ่ายคลิปลงไปด้วยนะครับว่า scope กับไม่ scope นี่มันต่างกันไหมมันอะไรจะดีกว่าอะไรจะไม่ดีกว่าอะไรนี้นะครับก็ศึกษาไป ก็โอเคครับก็มีเก็บตกก็มีไขควงมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เพื่อนๆก็ ลอง ศึกษาดูนะครับสิ่งที่ควรจะมีคือมิเตอร์ หัวแรงนะครับ หัวแรงแนะนำนะครับแนะนำยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้นะครับหรือไม่ก็ยี่ห้อนี้นะครับ ที่ผมเคยใช้นะครับยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ว่ายี่ห้อนี้ผมใช้มานานแล้ว ไม่ได้ขายสินค้าให้เขานะมันอาจจะมียี่ห้ออื่นที่ดีกว่านี้นะครับแต่บ้านเราเมืองไทยเรานี่มันมี2ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้จะเยอะกว่าจะเยอะจะหาง่ายนะครับก็ราคาก็650 950แล้วแต่รุ่นนะครับแต่ผมก็ใช้รุ่นนี้แหละ เปลี่ยนได้เปลี่ยนหัวเปลี่ยนอะไรได้นะครับรุ่นนี้นะ เนี่ย มันง่ายมากนะครับ เนี่ยเปลี่ยนไปเราก็เปลี่ยนไปซื้อมาเปลี่ยนได้ผมก็ซื้อหัวมาเปลี่ยนนะครับ สั่งซื้อหัวมาเปลี่ยนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อด้ามใหม่ละ ซื้อด้ามที่มันตรงๆนะครับอันนี้มันซื้อมาผิด ไอ้ด้านนี้มันใช้ยากนะครับไอ้ตัวนี้มันใช้ยากอยู่ โอเคอะไรอีก ตะกัว เพื่อนๆก็ไปย้อนดูคลิปเอานะครับว่าสิ่งที่ควรจะมีในเบื้องต้นคืออะไรนะครับก็หลักๆก็แค่นี้แหละครับนี่แหละ ที่ดูดตะกัวหัวแรงมิเตอร์ มันก็น่าจะเท่านี้นะครับแล้วก็เสริมกลเม็ดเคล็ดลับขึ้นมาหน่อยให้งานเราละเอียดเนียนขึ้นไอ้พวกนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับที่เป็นช่าง มาชำนาญแล้วซ่อมแล้วบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมต้องมาพูดผมก็คิดอยู่ว่าจะพูดดีไหมผมก็ไม่ได้ใช่มืออาชีพมากมายนักบางตัวอาจจะแนะนำ ผิดด้วยถูกด้วยนะครับแต่ว่า เอาเท่าที่ทำมานี่แหละว่ามันใช้ดีก็บอกต่อกันนะครับไม่ได้ขายสินค้าไม่ได้อะไรให้เขานะครับ ก็เท่าที่ทำมานะครับ ก็คงจะเป็นสาระเป็นเกร็ดความรู้ให้เพื่อนๆได้ พิจารณาศึกษากันนะครับจะเลือกใช้ตัวไหนจะดีจะแพงจะถูกก็ว่ากันไปนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้อง มีในเบื้องต้นแล้วก็ควรจะต้องมีก็คือความรู้นะครับพื้นความรู้แล้วก็ความเอาใจใส่ความตั้งใจของเรานะครับใจต้องมาอันดับหนึ่งนะครับก็ต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับผมก็ศึกษามา ตลอดเท่าชีวิตผมนี่แหละ40 กว่าปีแล้วนะครับก็ศึกษากันมาอายุก็40 กว่าแล้วตอนนี้ ก็ศึกษากันมาหลายปีกันแล้วนะครับก็อย่าท้อนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ซ่อมไปทำไปนะครับผมก็ซ่อมได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ได้ก็เยอะนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามคลิปผมมาทุกๆคลิปนะครับแล้วก็ให้กำลังใจโดยสอบถามปัญหาพูดคุยกันนะครับก็ผมพยายามจะตอบทุกๆปัญหานะครับเท่าที่ผมมีความรู้ทุกๆคำถามนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันต่อไปนะครับผมก็จะนำเสนอสิ่งดีๆผลงานดีๆนะครับแล้วก็พยายามนำเสนอทุกแง่ทุกมุมแล้วก็พูดคุยกันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ